มันน่าเกี่ยวนะ อยู่แล้วครับตัวใหญ่ด้วยครับ speed เลยครับ speed เลยต้อง speed เลย ปลาช่อนตัวแรกของวันมาแล้วนะครับก็หลุดพอดีเลย สวยสวยสวย เดี๋ยวเราก็จะรู้สึกว่าเขา จะลงผิวน้ำอยู่นะครับ ปลาช่อนตัวแรกมาแล้ว นี่นี่โดนแล้วเขาจนได้ครับ นี่ สีสวยด้วยครับตัวนี้ เดี๋ยวครับ สวยๆครับ นี่ เต็มปากเต็มคำเลยครับ นี่ เอาจนได้ครับ เหมือนที่ผมบอก ตีเอานะครับปลาช่อนไซส์นี้ก็ใส่สวยอีกแล้วนะครับ โอเคตีตื้อไปเรื่อยๆครับเพื่อน ห้าบาท โอเค